อันนี้แล้วแล้ว
เราจะก้อย ก้อยงัวครับใส่เพียลงไปเพียแท้ แล้วก็หั่นเอาใส่ใส่น้ำ
นี่กูเฮ็ดจั่งซี้อยู่บ่เนาะ ในเฟซก็ได้
หลาย
หึ
หลาย
บ่
จะเฮ็ดอยู่เด้อเนาะ
ว่า ไม่รู้
พริกผงลงไป หอม
หัวแม่มันหอมไปเลยเนาะ มันแล้วไว้เพิ่น มันดู
ข้าวคั่ว ใส่หลายหอม ก่อนใส่มะนาวใส่บี
จะใส่น้ำปลาแล้วบ่ น้ำใส่ด้วยเนาะ ลงหน้าลงหลังเลย
แล้วก็คนนะครับ
คนมันบ่เข้ากับมือ
เนี่ยใส่มือ แซ่บแน่นอน ใส่บีลงไปอีก
กินได้บ่น้อบ่ขมดอกเนาะบัดนี้ <laughs> ใส่เปียบักนาวพร้อมจั่งหอม ดูสีแดงเด้คนมักสีแดง
ก้อยบ่ใส่เลียด เผ็ดอยู่บ่แม่ก็เป็นตาเผ็ดแท้
แซ่บ เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่บ่
พริกพู
พริกพู
บักพริกขี้หนู ภาษาไทยเอิ้น แซ่บ
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้ว
โอเค เรากินพร้อมกันเลย
แต่มันเค็ม
ก้อย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บผักดีกว่าก่อน อยู่ว่าไปประตู กินกับ กินกับยอดบักตูมนะครับ
ใส่ถาดเลย
นี่ครับ ได้หนึ่งยอดแล้ว
เก็บจากก็เป็นเก็บแต่ว่า รู้สั่งเก็บให้ก็เป็นเขียวใช่ไหม